คุณชิกิโมริ แฟนของผมน่ะ น่ารักมากๆเลยล่ะ แต่บางครั้งก็
ให้ตายเถอะ อย่าให้ฉันต้องลำบากนักสิ
เท่ที่สุดเลยล่ะ
ที่ว่าไม่น่ารักเนี่ยไม่แรงไปหน่อยหรอคะ
<laughs> ยังไงก็น่ารักอยู่ดี
นายน่ะอยู่เคียงข้างฉันตลอดไปก็พอแล้ว คุณชิกิโมริไม่ได้น่ารักแค่อย่างเดียวนะ
คุณชิกิโมริไม่ได้น่ารักแค่อย่างเดียวนะ